บนโซเชียลแชร์แนะนำการใช้สมุนไพรรักษาเชื้อราที่เล็บได้ เช่น น้ำมะกรูด รวมทั้งการบริโภคอาหารเพื่อยับยั้งแบคทีเรียและเชื้อรา หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่ภาควิชาตจวิทยา คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลครับ สมุนไพรรักษาเชื้อราที่เล็บที่แชร์กันนี้จริงเหรอครับ
ทั้งจริงและไม่จริงค่ะขึ้นกับการศึกษาแล้วก็การนำยาสมุนไพรนั้นมาประกอบจริงๆมีการศึกษาหลายอย่างนะคะเกี่ยวกับสมุนไพรรักษาโรคเชื้อราที่เล็บตั้งแต่การใช้ยูคาลิปตัสหรือการใช้ใบมะกอกแต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะต้องไปทำเป็นยาที่มีตัวทำละลายนำไปสู่การผ่านเล็บเข้าไปได้อย่างที่เราเห็นค่ะเล็บเนี่ยเป็นผิวหนังหรือส่วนประกอบของผิวหนังที่หนาที่สุดเลยค่ะค่อนข้างหนามากแล้วก็แข็งแกร่งมากนั้นในการเอาครีมหรือเอาสมุนไพรหรือเอาน้ำต่างๆมาทาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะซึมผ่านเข้ามาในเล็บได้แล้วก็เชื้อราที่สอดแทรกตัวเองอยู่ในแผ่นเล็บเนี่ยเมื่อยาเข้ามาไม่ถึงก็ไม่สามารถที่จะฆ่าเชื้อราได้เช่นกันค่ะ
เขาแนะนำให้ใช้น้ำมะกรูด
เราไม่มีการศึกษาในการใช้น้ำมะกรูดแต่ว่าการใช้กรดเนี่ยมีการศึกษาใช้ acetic acid เนี่ยในการรักษาโรคเชื้อราที่เล็บแต่ว่าจะใช้ได้ในบางรูปแบบเท่านั้นที่เป็นเชื้อราที่เล็บที่อยู่ภาวะตื้นแล้วก็เล็บเนี่ยไม่ได้หนามากก็จะมีการใช้พวกกลุ่มน้ำส้มสายชูหรืออะไรเงี้ยค่ะมาทาแต่อย่างไรก็ตามอันนี้ต้องมาประเมินโดยแพทย์ก่อนแต่การใช้แค่น้ำมะกรูดหรือน้ำมะนาวบริสุทธิ์อย่างเดียวมาทาเนี่ยน่าจะความเข้มข้นไม่เพียงพอในการที่จะสามารถซึมผ่านเข้ามาในเล็บได้ค่ะจริงๆแล้วผลเสียของยาทากลุ่มสมุนไพรอาจจะไม่ได้เยอะมากนะแต่ปัญหาก็คือมันอาจจะทำให้เกิดการระคายหรือว่าทำให้เกิดผิวหนังอักเสบได้ถ้ามีผิวหนังอักเสบเชื้อราที่อยู่ตรงนั้นก็อาจจะทำให้ลุกลามเพิ่มมากขึ้นได้นั้นก็ไม่ควรใช้ถ้าเกิดยังไม่ได้แน่ใจว่าใช้ได้ประโยชน์หรือเปล่า
แล้วขมิ้นอ้อยล่ะครับ
ขมิ้นยังไม่มีการศึกษาในการใช้ในการรักษาโรคเชื้อราอย่างชัดเจนสารเองอาจจะสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราได้แต่ว่าคือเชื้อราเนี่ยค่อนข้างอยู่ลึกมากแล้วก็ตัวขมิ้นเนี่ยไม่ได้มีฤทธิ์กัดกร่อนหรือการที่จะซึมผ่านเข้าไปในเล็บได้ทำให้การใช้น้ำขมิ้นเนี่ยยังไม่แนะนำในการรักษาโรคเชื้อราที่เล็บ
เขายังแนะนำให้รับประทานอาหารบางชนิด
จริงๆแล้วการรับประทานอาหารเสริมบางตัวสามารถช่วยทำให้เล็บเนี่ยงอกออกมาได้เร็วขึ้นค่ะอย่างเช่นอาหารที่มีกลุ่มของสังกะสีหรือกลุ่มอาหารที่มีไบโอตินซึ่งส่วนใหญ่พวกนี้อยู่ในอาหารพืชสัตว์แป้งอยู่แล้วที่เรารับประทานเป็นประจำอยู่แล้วค่ะทำไมพวกนี้ช่วยในการรักษาโรคเชื้อราก็เพราะว่ามันทำให้เล็บเนี่ยงอกเร็วขึ้นพอเล็บงอกเร็วขึ้นก็จะทำให้เชื้อราเนี่ยมาติดที่เล็บได้น้อยลงหรือว่าติดไม่ทันกับการงอกของเล็บค่ะดังนั้นก็จะช่วยทำให้โรคเชื้อราที่เล็บเนี่ยดีขึ้นได้แต่ว่าการรับประทานสมุนไพรเพื่อที่จะฆ่าเชื้อราเองเลยเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีการศึกษาที่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้
อาจารย์ยังให้ความเข้าใจเรื่องเชื้อราที่เล็บ
นั้นเนี่ยถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เล็บงอกเร็วโอกาสติดเชื้อราก็จะน้อยลงก็อย่างเด็กๆเนี่ยค่ะเดี๋ยวไม่ค่อยจะเป็นโรคเชื้อราที่เล็บเนื่องจากเล็บค่อนข้างที่จะงอกเร็วมากเชื้อราก็จะเกาะไม่ทันหรือเกาะได้แค่ตื้นๆเล็บก็งอกออกมาแล้วเราก็ตัดเล็บทิ้งแล้วดังนั้นเนี่ยโรคเชื้อราที่เล็บเนี่ยจะพบบ่อยมากก็คือผู้สูงอายุแล้วก็จะทำให้การรักษาเนี่ยค่อนข้างยากเพราะว่าเล็บยาวช้า เชื้อราก็ขึ้นขึ้นขึ้นแล้วก็ทำให้เล็บเสียเสียไปเล็บก็ไม่งอกผ่านออกมาสักทีเรามีการวิจัยพบว่าผู้สูงอายุที่อายุมากกว่า เจ็ดสิบเนี่ยก็จะมีโรคเชื้อราที่เล็บเพิ่มมากขึ้นแล้วก็จะทำให้การหายของโรคเชื้อราที่เล็บเนี่ยน้อยกว่าผู้ที่อายุน้อยกว่า เจ็ดสิบเนี่ยอย่างมีนัยสำคัญ
อาจารย์แนะนำว่าหากพบว่าเล็บผิดปกติควรพบแพทย์
เล็บผิดปกติเนี่ยไม่ได้เท่ากับโรคเชื้อราที่เล็บเสมอไปนะคะแนะนำให้มาพบแพทย์ค่ะถ้าเกิดสงสัยว่าตัวเองมีโรคเชื้อราที่เล็บสีที่ผิดปกติไปเล็บร่อนพื้นผิวเล็บที่ผิดปกติควรมาพบแพทย์ค่ะแพทย์จะได้ตรวจประเมินว่าใช่หรือเปล่าแล้วก็จะต้องมีการขูดเล็บเพื่อไปส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการยืนยันว่ามีการติดเชื้อราจริงก็จะพิจารณาเรื่องการรับประทานยาหรือว่ายาทาที่เล็บซึ่งอันนี้เนี่ยต้องพิจารณาร่วมกันกับทั้งการทำงานของไตการทำงานของตับและยาที่ท่านรับประทานเป็นประจำกระทบกันต่อยาต้านเชื้อราหรือเปล่าอีกอย่างหนึ่งก็คือโรคเชื้อราที่เล็บมันจะเป็นแหล่งเพาะเชื้อทำให้เชื้อราเนี่ยกระจายไปตามตัวแพร่กระจายไปสู่ผู้ที่อยู่ในบ้านด้วยกันดังนั้นเนี่ยก็ควรจะรีบรักษามันจะสามารถแพร่กระจายไปผิวหนังไปมือไปผมได้ทั้งหมดค่ะหรือหน้าก็ได้นะคะ
แต่สรุปแล้วเรื่องการใช้สมุนไพรรักษาเชื้อราที่เล็บนี่เป็นยังไงครับ
ไม่จริงค่ะต้องพิจารณาสมุนไพรเป็นรายๆไปแต่ส่วนใหญ่แล้วสมุนไพรเนี่ยมีฤทธิ์ในการซึมเข้าไปในเล็บเนี่ยค่อนข้างน้อยดังนั้นการรักษาโรคเชื้อราที่เล็บเนี่ยอาจจะได้ผลที่ไม่ดีค่ะ
เมื่อเข้าใจกลไกการเกิดโรคจะช่วยให้เลือกวิธีรักษาได้ถูกต้องนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ ทุกคนอย่าลืมตรวจสอบข้อมูลนะคะ ก่อนที่จะแชร์ค่ะ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม